พี่โย่งครับก็มีคนแชร์
ครับ
status ของพี่โย่งเยอะเลย
ใช่
นะใน
อ๋ออ๋อโอเค
เมื่อคืนนี้ผมก็เห็นอยู่เยอะเลยนะครับเรื่องของการเลิกสูบบุหรี่จริงๆเพิ่งทราบเหมือนกันว่าพี่โย่งนี่สูบบุหรี่มานานแล้วอะฮะ
อืม
เกือบ20 ปี
ใช่ครับนานมากตั้งแต่มัธยมอะครับ
ครับ
โอ้โฮ
แล้วทีนี้ความคิดที่อยากจะเลิกมันเอาเป็นว่าก่อนหน้านี้เคยพยายามจะเลิกมาก่อนบ้างไหมฮะ
ครับผม จริงๆผมเชื่อว่าคนสูบบุหรี่อะอยากจะเลิกทุกคนนะครับแต่ว่ามันเยอะมันเลิกยากมากครับ
ครับ ครับ
อืม
ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันหน่วงชีวิตสุดแล้วว่าบุหรี่อะเพราะว่ามันอยู่ที่เรื่องจิตใจด้วยครับผมว่าเอฟเฟกต์
อืมครับผม ครับ
อืม
เรื่องนิโคตินไม่เท่าไหร่นะฮะ
ฮะฮะ
แต่ว่าจิตใจเนี่ยมันแพ้จริงๆเพราะว่าเวลาเราสูบบุหรี่เนี่ย
ครับ
เราจะชอบแบบหลังกิจกรรมต่างๆเช่นทานข้าวเข้าห้องน้ำขับรถนั่งคุยกับเพื่อนหรือว่าเวลาดื่มอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับครับ อืม ครับ ครับครับ
ครับ
มันยากมากที่จะไม่ทำพฤติกรรมแบบนั้นอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ผมก็เลิกมาหลายครั้งมากเลย
ครับ
แล้ว จนเมื่อก่อนหลังสงกรานต์เนี่ยฮะ
ครับครับ
ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราสัญญาตัวเองไว้ว่าปีนี้เราจะเลิกเราจะเพิ่มทำอะไรใหม่ๆเราอย
อืม ครับ
ครับผม
ากได้อะไรที่เราไม่เคยได้เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็จะต้องทำอะไรที่เราเคยทำให้สำเร็จบ้าง
ครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจหักดิบมาเลยครับ
อืม อื
โอ้โฮ
ม
หักดิบมาเลย
ซึ่งตอนนี้ก็เลิกได้นานเท่าไรแล้วครับพี่โย่ง
ก็ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วครับคือ
เป็นยังไงบ้างฮะความรู้สึกมัน
ก็ <coughs> คือค่อนข้างหงุดหงิดนะครับตอนแรกๆ
ครับครับครับ
ครับ
คือมันจะแบบหงุดหงิดมาก
อืม
<laughs> มันจะเหมือนแบบมันจะตลกมากเลยครับ3 วัน4
ครับ
วันแรกอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ผ่านไปมันก็โอเคครับ
ครับ
พอรู้สึกว่ามันต้องทำเพื่อใครสักคนอะไรเงี้ยมันก็จะทำได้ทุกอย่าง
มีคนบอกว่าเลิกบุหรี่แล้วจะอ้วนมันจะกินนู่นกินนี่นี่พี่โย่งเป็นไหมฮะ
คือเวลาเราแบบรู้สึกว่าอยากจะสูบอะ
ครับ
เราก็ต้องหาอะไรอย่างอื่นทำครับ
อ๋
เพื่อไม่ให้ปาก
อืม
อ
มันว่างแทนอะไรเงี้ยแต่ก็
ฮะฮะ
อืม
มันก็ดีอย่างครับมันก็ทำให้ต้องออกกำลังกายเยอะขึ้นนะครับ
อ๋
อืม
ครับ
อเราก็ดูแลเรื่องออกกำลังกายด้วย
ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเหตุผลจริงๆที่เลิกเนี่ยเพราะว่า
ครับ
คือผมมาเป็นนักกีฬาขี่ม้าโปโลใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วทีนี้พอมันซ้อมแล้วอยากจะ advance ขึ้นมันก็มันเหนื่อยฮะ
ฮะ
อ๋อ
มัน
ฮะ
ใช่
ทำไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอทำไม่ได้ปุ๊บมันก็จะเจ็บใจตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆเราทำได้นะ
อืมๆ
ครับ
แต่ว่า
อืม
ไอ้ที่มันขวางเราอยู่มันเป็นแบบมันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากเลยอะ
อืมอืมอืม
ครับผม
ก็เลยแบบโอเคตัดมันไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ครับผม
แล้วคราวนี้ที่เลิกมีเคล็ดลับอะไรพิเศษไหมฮะที่ทำให้มันแบบเลิกได้เด็ดขาดกว่าครั้งอื่นๆ
เออ
ผมว่ามันต้องตั้งใจว่าจะแบบไม่สูบอะครับไม่เหมือนไงดีฮะอย่าคิดว่าจะต้องอดทนว่าต้องเลิก
ครับ อืม
แต่คิดว่าเฮ้ยไม่อยากสูบละ คิดถึงตอนที่มันแบบมันเหม็นนะ
อืม แสดงว่า
อืม
คิดเหม็นอะไรเงี้ย
เป็นการจัดการกับความคิดกับจิตเราเนี่ยแหละจริงๆแล้วการเลิกบุหรี่
ใช่ ใช่จริงๆอันนี้สำคัญมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาการเอฟเฟกต์จากการติดนิโคตินมันน้อยมาก
อืม
อ๋อ
ครับอืมอากา
แต่ว่า
ครับ
ไออาการจิตใจครับ
อืม
<laughs> ยากที่สุดแล้ว
ครับ
ครับผม
ใช่ฮะ
เห็นในโพสต์พี่โย่งบอกว่าจริงๆมันเหมือนกับการเลิกกับแฟนการเลิกบุหรี่มันยังไงครับพี่โย่ง
อืม
ครับ
<laughs> มันก็เหมือนกับการที่เราอยู่กับใครสักคนมานานมากนานพอจนมีความสัมพันธ์กัน
อืมอืม ครับ
ลึกซึ้งเยอะแยะมากมายเจอกันทุกที่
อืม อืม
มีประสบการณ์ร่วมกันเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเราค้นพบว่าเอ้ยการอยู่ด้วยกันมันไม่ work ว่ะ
อืมอืม
มันแบบมันไม่ดีอ่ะไม่ดีต่อทั้งคู่เลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยเราหยุดดีกว่าพอดีกว่าแต่ทีนี้ด้วยความที่มันนานปุ๊บมันก็มีความผูกพันมีความรักใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็อดไม่ได้ที่เราจะคิดถึงเขาเวลาที่แบบทานข้าวหรือว่าเวลา
อืมอืม
หลังทานข้าวเวลาหลังเข้าส้วมหรือว่าเวลา
ครับครับ เขาส้วมอะไรอย่างงี้ครับใช่
ขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ <laughs> เออเป๊ะเลย
เวลาไปเมืองนอกแบบว่าสวยๆมันสวยจังเลยตื่นเต้น
อืมอืมอืม
อากาศเย็นๆ
อืมอืม
อยาก
อย่างเงี้ยนะ
อืม
จากเย็นๆนึกถึงเขาขึ้นมา
อืม ครับครับ
มันก็ยากนิดนึงแรกๆมันจะกระวนกระวายมันจะรู้สึกว่าชีวิตมันขาดอะไรไปอย่าง
ครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้ามันได้สิ่งที่มันดีกับสุขภาพกับชีวิตของเราในภายภาคหน้ากลับมาเนี่ยมัน
อืม ครับ
work ได้และอีกอย่างหนึ่งคือผมมาประสบปัญหาอย่างนึงคือ
ครับ
แฟนผมอะ
อืม
หลังๆเนี่ยไม่ยอมหอมแก้มผม
โอ้พี่ก้อยเหรอฮะ
ฮะ
ใช่
<laughs> พี่ก้อย
เขาบอกว่า
เหมือนเป็นมาตรการเลยเนาะ
เหม็น เป็นมาตรการคือมันเหม็นนะเขาบอกเหม็นเหม็นมากอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันเหม็นนะเพราะว่าผมสูบบุหรี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
เราชินกับมันเนาะ
ก็
อืม
ชิน สักพักก็แบบเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้แบบไม่
อืม
good night kiss อะไรมั่งวะอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็บอกว่าโอเคงั้น เลิกบุหรี่สิ
อืม
อะไรอย่างงี้
อ๋อโอ้โห
ใช่ นั่นแหละ ผมก็เลิกเลย
ครับ
จบเลย
เออ
จบเลยอันนี้จริงๆแล้วน่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เลิกได้เด็ดขาด
อ่า <laughs> อยู่ดีนอนนิ่งเลย <laughs> ทำไมอ่ะ
เออก็เห็นว่าพี่ก้อยก็มาหอมแก้มบ่อยขึ้นน่า
ใช่ฮะ
ครับ
รักดีเนาะอืม
มาบ่อยขึ้นโอ้ย นี่เดี๋ยวสักพักคงต้องได้เวลาหอมแก้มกันแล้วฮะเนี่ย
อ่า
เออน่า เอาล่ะช่วงท้ายนี้ฝากถึงคนที่ยังสูบบุหรี่ยังเลิกไม่ได้หน่อยครับ
ครับผม
พี่โยงครับ
ก็จริงๆมันผมเชื่อทุกคนรู้ครับว่ามันอันตรายแต่ว่าทุกคนจะมีความคิดอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็เลิก
ครับ อืม ครับ
แต่ค้นพบตัวเองตอนนั้นอีกทีหนึ่งอ่ะ
อืม
มันอาจจะหายใจไม่ออก
โอ
อื
้
อาจจะแบบว่าวิ่งอยู่แล้วแบบหายใจไม่ออกเลือดเลี้ยงสมองไม่พอเป็นลมไปเลยเหมือนเพื่อนผมก็มี
มอืมอืมอืม ครับ
ครับ
อืมครับ
หรือแบบนอนอยู่เสมหะมันติดคอจนแบบหายใจไม่ออกแล้วเสียชีวิตไปเลยเหมือนคนรู้จักผมอีกคนหนึ่งก็มีครับ
ครับ ครับ อืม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 
ครับผม
ถึงเวลานั้นมันจะสายเกินไปคนที่มีลูกเนี่ยผมแนะนำครับ
อืม
เลิกเลยครับอันตรายมากครับผม
ครับ อืม
โอเค
พูดถึงลูกครับแอบถามนิดนึงว่ามี
ครับผม
plan ที่จะมีน้องหรือยังครับพี่โย่งครับ
ก็จริงๆลุ้นอยู่ครับเนี่ยเดือน2เดือนนี้กำลังลุ้นผลอยู่ครับ
ครับ อื
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่
ม
มีแรง
ที่อยากจะเลิกอืมครับผม
ใช่ แรงในการตัดสินใจขึ้นมาครับผม
ครับ
อ่ะโอเคแล้วก็ผลงาน
ครับฝากหน่อย
เมื่อไหร่จะได้
ครับผม
เมื่อไหร่จะได้ฟังซิงเกิลอีกไหมฮะทั้งในนามพี่โย่งเองรวมถึงอาร์มแชร์ด้วยครับ
ก็ ซิงเกิลใช่ไหมฮะ จริงๆตอนนี้ก็มาทางละครเยอะนะครับ
ครับ
อาจ
ได้ฟังเพลงละครจากพี่โย่งอยู่บ่อยๆเหมือนกัน
จะยังแบบว่า ได้ฟังเพลงละครบ้างแล้วก็ช่วงปลายปีก็จะมีละครที่เล่นอยู่ถ่ายอยู่ทางช่อง3ครับ
ครับ ครับผม
ชื่อคนละขอบฟ้านะครับ
ครับ
แล้วก็อีกสักพักหนึ่งน่าจะได้ยินซิงเกิลของอาร์มแชร์
อืม โอ้
อ่า กลับ
โอ้ย
อัน
มาแล้ว
รออยู่เลย
นี้ไม่ได้บอกให้ดีใจนะครับแต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะทำอยู่จริงครับ
ครับ โอ
โอ้เยี่ยม้เลย
แฟนๆกลับมาครบเลยไหมฮะคราวนี้
ครับผม ก็อาจจะยังเป็น3คนนะครับเพราะว่าอ้วนยังอยู่ที่นู่นอยู่เลยฮะยังอยู่เยอรมัน
ยังสามคนอยู่ อ๋อโอ
ครับผม
อ๋อ
เคโอเคแต่ว่าแฟนๆ
ครับผม
ครับ
อาร์มแชร์ได้หายคิดถึงแน่นอน
ใช่ครับ
โอเค
โอเคมาEFM ด้วยนะพี่โย่งนะ
โอ้ยเปิดทุกวันเลยครับ
อ๋อโอเค
<laughs> โอเคได้เลยขอบคุณมาก
ครับผม
ครับ
ครับพี่โย่งครับ
ครับ